สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมก็จะมาให้ดูกันว่า โทรศัพท์ iPhone หก S ในปี สองพันยี่สิบสอง จะยังใช้งานได้หรือไม่ ก็ไปดูกันเลยครับ ก็ความจุจะมีตั้งแต่ สิบหก สามสิบสอง หกสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ก็ตัวที่ผมได้มาก็จะเป็น สามสิบสอง ปัจจุบันก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ เป็นเครื่องสำรอง สามารถหาซื้อได้ตาม Lazada ราคาก็จะอยู่ประมาณที่เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้นะครับ
Wow.
ก็ส่วนมากที่เห็นกันก็จะเป็นพวกเครื่อง Refurbish ส่วนมือสองก็ไม่ค่อยเห็นกันเลยนะ เพราะว่ามันก็ออกมาหลายปีประมาณ หกถึงเจ็ด ปี แล้วก็การใช้งานนะครับ ก็ยังสามารถใช้งานได้ตามปกติอยู่นะครับ ทัชสกรีนก็ได้ตามปกติ แต่ของผมนี่ไม่ใช่จอแท้นะฮะ ต้องบอกไว้ก่อนว่าของผมไม่ใช่จอแท้ เพราะว่าเปลี่ยนเพิ่งเปลี่ยนจอมาจาก Lazada เหมือนกัน ส่วนการใช้งานพวกโซเชียลก็ยังเล่นได้ตามปกติ นี่นะฮะ Instagram ยังเล่นได้ปกติเลยนะครับ แล้วก็ TikTok
ชีวภาพ อย่างนี้นี่เอ
TikTok ก็ยังเล่นได้ตามปกตินะครับ
เราเห็นอ่ะ
เอ่อ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องกล้องนะครับ กล้องหน้าจะอยู่ความละเอียดที่ ห้า ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหลังจะอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล ต้องบอกก่อนว่ากล้องหลังยังถ่ายได้ดีนะครับ ถ่ายได้ดีนะฮะ เพราะว่า กล้อง iPhone นะ หลายคนก็น่าจะรู้กันนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะฮะ ส่วนงานวิดีโอนะครับ งานวิดีโอก็จะเป็น โฟร์ เค สามสิบ เฟรม แต่กล้องหน้าจะเป็นแค่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมนะฮะ เดี๋ยวจะขึ้นวิดีโอให้สวยๆให้ดูนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเล่น YouTube นะครับ การเล่น YouTube ก็เล่นได้ปกติครับ ก็จะเป็น Full เอช ดี เล่นได้ประมาณ Full เอช ดี แปดสิบ นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเล่นเกมนะครับ การเล่นเกมก็จะเป็นเกม rov นะฮะ ปรับสุดทุกอย่างครับ มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ จะได้สักกี่เฟรมนะฮะ การเล่นเกมนะ อาร์ วี ก็ยังเล่นได้ปกติอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีปัญหาอะไร เดี๋ยวต้องรอดูตอนบวกกัน ก็มีกระตุกบ้างเล็กน้อยนะฮะ แต่โดยรวมแล้วยังเล่นได้อยู่นะครับ ถ้าปรับกลางๆแล้วก็เปิด frame rate หกสิบ ได้เหมือนกันนะครับ แนะนำให้ซื้อเป็นเครื่องมือสอง ถ้ายังมีอยู่นะฮะ แล้วก็ไม่แนะนำให้ซื้อเครื่อง refurbish นะครับ เพราะว่าบางร้านอาจจะให้จอมาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ส่วนแอปธนาคารก็ยังใช้งานได้ตามปกติอยู่นะครับ สามารถใช้ได้ทุกแอปอยู่นะครับในตอนนี้ ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมยังไม่ได้อัพ iOS เวอร์ชันล่าสุด เนื่องจากกลัวว่าแบตเตอรี่มันจะกินเยอะ แล้วก็ยังไม่กล้าอัพสักเท่าไหร่นะครับ ปัจจุบัน iOS ครับ ตอนนี้ผมก็ยังใช้ iOS เวอร์ชัน สิบสี่จุดแปดจุดหนึ่ง อยู่นะครับ ปัจจุบันก็จะเป็น สิบห้าจุดสี่ ไปแล้วนะครับ ซึ่ง iPhone หก เอส ก็สามารถอัปเดตได้เช่นกันนะครับ ครับผมก็อยากถ้าอยากรู้อะไรเกี่ยวกับ iPhone หก เอส ก็สามารถถามกันมาได้นะครับ ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ใกล้จะ สองร้อย ซับแล้วนะครับตอนนี้นะฮะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ